สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คราวนี้นี่จะมาแปลกหน่อยนะผมจะมาลองวาดคนเหมือนในสไตล์การ์ตูนนะ อันนี้ผมก็จะมาวาดให้เพื่อนผมนะ <laughs> แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ผมไม่วาดตัวผู้ชายนะ เพราะว่าเดี๋ยววาดแล้วเดี๋ยวจะหล่อกว่าตัวเองนี่ผมค่อนข้างจะรับไม่ค่อยได้นะ <laughs> มาตอนนี้ผมก็จะมาลองวาดคุณไอซ์รัชนกศรีนอกกันนะ ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งเลยนะ ทั้งขยันทั้งเก่งมาเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าผมจะวาดเหมือนแบบไหมนะแต่จริงๆจะว่าเหมือนแบบหรือเปล่ามันไม่น่าเหมือนนะเพราะว่าผมวาดเป็นสไตล์การ์ตูนนะผมวาดคนเหมือนแล้วไม่ค่อยจะรอดนะเคยวาดไปแล้วหลายครั้งนะใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะเพราะว่าผมไม่ใช่เป็นสไตล์ที่วาดแล้วเหมือนไปอะนะเป็นสไตล์วาดแบบ แบบลวกๆอะ <laughs> มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะเจนภาพคนเหมือนให้กลายเป็นแบบการ์ตูนได้คล้ายแค่ไหนนะ <laughs> แต่บอกเลยว่าโอกาสคล้ายค่อนข้างจะเกือบจะเป็นศูนย์เลยนะ <laughs> เพราะว่านี่ก็จะเป็นการที่ผมจะมาเจนภาพคนเหมือนเป็นการ์ตูนครั้งแรกอะนะไม่เคยทำมาก่อนเลยว่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ ลักษณะของตาของคุณไอรัชนกก็จะแบบ เรียกว่าอะไรดีอะ เล็กๆเรียวๆนะ ตาเรียวสวย ตามีความมุ่งมั่น สายตาแบบมุ่งมั่นนะเป็นผู้หญิงแกร่งนะ นี่เหมือนเปล่าวะ เนี่ยประมาณเนี้ย ผมพยายามลีๆนะ ถ้าว่าตาโตนี่ผมว่าไม่ใช่ไอซ์รัชนกเลย เนี่ยต้องวาดอย่างเงี้ย นี่จริงๆผมก็อยากวาดคนเหมือนนะเพราะว่าผมวาดคนเหมือนไม่ค่อยได้ว่ะมันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะวาดได้ แล้วพอวาดออกมานะคนส่วนใหญ่จะเห็นผมวาดคนเหมือนแล้วดูคล้ายๆการ์ตูนนะ <laughs> ผมว่าทางเป็นสายการ์ตูนนะเลยวาดไม่ค่อยเหมือนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตา แต่ผมก็ดูตามช่องที่เป็นครูของผมนะครูปูเขาก็สอนวาดสไตล์คนเหมือนนะ เขาวาดแบบสุดยอดมากเลยอ่ะผมก็ดูแทบจะตลอดเลยนะ <laughs> การกะระยะนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ เนี่ยผมก็ดูมาจากครูเขานะ นี่ แต่ผมไม่สามารถที่จะวาดได้คล้ายที่ครูเขาทำนะเพราะว่าครูเขานี่แบบ สุดจริงอ่ะ นี่เอกลักษณ์ของไอซ์รัชนกก็จะแบบ คิ้วหนาๆนิดนึง แล้วนี่ก็คือจมูก วาดรูจมูก นี่แล้วก็จมูก แล้วก็ ปากของคุณไอซ์รัชนกก็จะยิ้มแบบมั่นใจต้องเรียกว่ายิ้มแบบมั่นใจ นี่เติมขนตาให้เล็กๆนะแล้วก็ยิ้มแบบมั่นใจ <laughs> นี่ถ้าคุณไอซ์มาเห็นจริงๆนี่ผมอายแทบม้วนเลยนะ <laughs> นี่เหมือนเปล่าวะ ไม่น่าจะเหมือนเท่าไหร่นะ <laughs> นี่หน้าก็จะแบบทรงไข่นะ หน้าทรงไข่ยาวเรียว อันนี้หู หูก็จะไม่ได้กางอย่างนี้นะ แต่เนื่องจากเป็นการ์ตูนนะครับการ์ตูนก็ต้องแบบอย่างเงี้ยหู แล้วจุดเด่นก็จะมี ต่างหู เป็นวง ผมเห็นไอ้รัชนกชอบใส่ต่างหูที่เป็นกลมๆอย่างเงี้ยเยอะ เป็นจุดเด่นนะพยายามดึงจุดเด่นทั้งหมดออกมานะ ฟึบ แล้วนี่คือเส้นหน้าผากกับเส้นโค้งของหัวนะ เดี๋ยว จะเปิดหน้าผาก ประมาณไหนดีประมาณนี้ ดูแล้วก็ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ <laughs> การเจนของผมนี่ก็คือเจนได้แค่นี้แหละวะ ตามสภาพ ฟืบผมยาว ประมาณเนี้ย ถ้าวาดแล้วรู้สึกไม่ค่อยเหมือนก็วาดให้น่ารักก็พอแล้วนะ อย่างนี้แหละ ได้อยู่มั้ง พยายามกดให้ตาลีลีเล็กๆหน่อยนะ รู้สึกว่าเสร็จแล้วรู้สึกตาจะใหญ่นะเนี่ย อ่ะ ไปต่อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเล็งไปเล็งมาจะไม่จบเอา นี่วาดคอเล็กๆ ตรงนี้คืออนาโตมีนะเส้นไหปลาร้านี่ช่วงตัว เอาทำแบบกึ่งกึ่ง SD แล้วกัน อันนี้คือช่วงอกนะครับประมาณนี้ แล้วก็แขน ตึก จริงๆนะผมไม่รู้จะเอาแบบมาวางไว้ทางขวามือให้ดูเนี่ย <laughs> เอามาทำไมนะเพราะว่าวาดแล้วก็ไม่เหมือน วาดชู2นิ้วแล้วกันนี่คือลายนิ้วมือนะเป็นกลมๆแบบกำลังงงงวย นี่ พูดถึงผลงานนะผมชอบผลงานของคุณไอซ์รัชนกตรงที่ ไปพูดเกี่ยวกับประกันสังคมอะนะโคตรจะจริงเลยอะเนี่ย แล้วก็ไปทวงหาเรื่องตึกถล่มอะ เนี่ย ผลงานนี่เยอะนะแต่ทำไมหลายคนมองก็ไม่เห็นก็ไม่รู้ พรรคนี้ก็โดนถล่มโจมตีเยอะเหมือนกันนะ เวลาเรา จะดูข้อมูลของบางคนนี่เราต้องดูให้รอบด้านนะอย่าดูฝั่งข้างเดียวนะ เพราะว่ามันมีอคติเพียบเลย ฉะนั้นถ้าดูนะต้องดูฝั่งให้ครบสองด้านนะแล้วค่อยมาประมวล เราจะได้รู้ว่าอันไหนคือข้อมูลจริงไม่จริงนะ เนี่ย เวลาวาดรูปเราก็ต้องดูสังเกตให้เพียบพร้อมนะว่ามีดีเทลอะไรบ้างนะ นี่ผมเปิดอกกว้างๆเลยนะเพื่อจะมาวาดไอ้ตรงสัญลักษณ์เนี่ยแหละ เดี๋ยวขอแต่งผมกัน คือหน้าตาบอกเลยนะคงไม่เหมือนอะนะ <laughs> แต่เราสามารถทำองค์ประกอบส่วนอื่นอะให้มันดูคล้ายๆได้นะ อย่างตรงนี้เลยครับนี่ ผมจะวาดสัญลักษณ์ของพรรคประชาชนนะ ถูกยุบมา2รอบแล้วนะ แต่สัญลักษณ์ก็จะเป็นสามเหลี่ยมหัวทิ่มอย่างนี้นะเหมือนเดิมแต่ตรงนี้แหละที่สุดๆจริงเลยว่า นี่ หลังจากที่มีการเลือกตั้งตอนนี้นี่ก็จะกลายเป็น ตรงนี้จะกลายเป็นเลข 6นี่ดูดิ อย่างเงี้ย ไอลายตรงนี้นะผมว่ามันดีกว่าลายพื้นๆที่เป็นสามเหลี่ยมปกตินะที่เขาจะเปลี่ยนมุมแต่อันนี้นี่ดิ <laughs> พอเลือกตั้งปุ๊บเปลี่ยนเป็นลายอย่างเงี้ย คือว่ะเนี่ย ผมดูแล้วเหมือนกับเป็นลายอกของไอตัว S Superman เลย เนี่ย แล้วก็มีเนี่ยเครื่องหมายตรงนี้ นี่เนี่ย แบบชี้ไปว่าเบอร์เป็นเบอร์46นะเบอร์พรรคพอดีเลยอ่ะโอ้โห มา เดี๋ยวมาเติมตรงนี้ ไอ้ตรงนี้นี่ก็ผมเห็นศิลปินคนหนึ่งนะ ที่เขาบอกว่าเขาออกแบบ เบอร์46มาชนกับ มาเขาเรียกว่าอะไรนะมาทับกับลายโลโก้พรรคเนี่ย ปอปาเป็นเลข4เนี่ยความคิดสร้างสรรค์ โอ้โหเนี่ย แต่ผมเห็นตอนแรกนี่มันจะแบบเป็นเรียงยาวๆนะแต่อันนี้มันเหมือนกับจะบีบกับเข้ามานะแล้วคำว่า ละชาชนเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะตัวปอปาก็จะแบบเบอร์4แล้วเบอร์6ก็ชิดเข้ามาอย่างเงี้ยดูเป็นเบอร์46เลยว่ะ อันเนี้ยฟอนต์อันเนี้ยสวย นี่ แล้วก็นอนหนูนี่นอนหนูแล้วโหตัว <laughs> กลมนอนหนูนี่กลายเป็นเบอร์6ว่ะเนี่ย ดูครับ นี่ โอเค ว่าตัวคุณไอซ์ไม่เหมือนนะแต่ตรงเนี้ยแหละเหมือน <laughs> บอกไว้ก่อนนะผมไม่วาดตัวผู้ชายนะบอกไว้ก่อนเลยเพราะขนาดผู้หญิงผมก็เนี่ย ผมว่าก็สวยใช้ได้แล้วนะ ก็ดูไปก็เหมือนอยู่นะ เข้าข้างตัวเองเลยอะ <laughs> คุณไอซ์รัชนกศรีนอกหาเสียงอย่างหนักหน่วงต้องใช้บัตรบำรุงผิวพรรณให้เนียนใสเสริมความมั่นใจบวกความมุ่งมั่นด้วยแซนถึงจะวาดแล้วไม่เหมือนคุณน้ำแข็งเท่าไหร่แต่สีส้มนี่สิสดเหมือนกันเป๊ะผมยาวสลวยสวยเก๋ไม่แตกปลายต้องใช้เวนไดบราวเท่านั้นระบายพิงค์แต้มเฉดเงาให้ดูสวยน่ารักยิ้มสู้อย่างทรนงลงสีดำให้พอดีเพราะว่ามันเหลืออยู่แค่นี้แล้วเฮ้ยเอาตรงๆเลยนะก็เหมือนอยู่นะเว้ย เพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย